ตอนนี้ก็สมมติก็จะตื่นแล้ว แท่งไฟอะดาบไอ อภิฆาสูร ทำไมเหมือนหนูติดอ่าง
ไม่รู้ฮะ โอ้
โอเคตอนนี้หนูเปลี่ยนชุดเรียบร้อย
นี่นั่งตรงนี้โอ้โหว้าวดูหัวพี่จมแล้ว โอ้ยหัวฉันเออ
ดูหัวหนูก่อนไหม
หัวฟางไม่ได้ต่างเลยหัวพี่อะมันหยิบน้ำกินได้มันหยิบไม่ได้อีกโอ้เย่
กินข้าวกันจ้า
ข้าวร้านข้างๆเมื่อกี้นะ
เฮ้ย ล็อกประตูบ้านก่อนตึ๊บตึ๊บโอเคล็อกแล้ว
เราประตูบ้าน
ประตูบ้านอะไรวะเสียงตึ๊บตึ๊บ
โปงลางฟางโปงลาง
เสียงกุญแจดังป้งลังป้งลังป้งลังป้งป้งลัง
อันนั้นคือร้านข้าวเหรอ
อืม
เอ้ยนี่บ้านคนอื่นปะเนี่ยเอา
ไม่มันคืออย่างนี้ไอ้ไอ้โอ้โหดูดูท่านอนหนูดิ
โอ้โหจมไปเลยอ่ะนอนทับเลยเนี่ย
เปิดหน้าต่างได้ปะเนี่ย ตอนนั้นหนูมาเล่นทำไมมันเปิดหน้าต่างได้วะ ไปเถอะเอ้ยตื่นแบบถูก
<laughs> ลองไปตรงนั้นไหมที่มันเป็นเหมือนร้านขายของอ่ะพี่อยากลองไปดู
เอาไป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 
อีหยังวะกินก็ไม่ได้วู้เย่เย่เย่
เครื่องหนูคือแหลกไม่ไหว กินอะไรอ่ะต้มมาม่าโอ้โหหนูเพิ่งกินไปเมื่อกี้
เฮ้ยมันคือต้มยำ เออ
ต้มยำผัด กี่แพะ
เยี่ยมเลยโอ้โหชั้นบนมีที่นอนด้วยโอ้โห ดูท่านอนอย่างเท่บ้างลองนอนดิ ท่านอนอย่างเท่เลยบ้าง โอ้โห เนี่ยมีพระด้วยเห็นไหมเคารพไหว้พระ
พี่ลุงกิงเคยคบหญิงมากี่คนแล้วหรือว่าไม่เคยหรือว่าเคยหรือว่าไม่เคย
เคยเคยสามสี่คนประมาณเนี้ย เอาเอา ฟังจะไปไหนอะ
ข้ามแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปเอาของก่อนเข็นไปเอาของ
<laughs> มันเข็นได้ด้วยเหรอ
เข็นทิ้งไง จริงๆเข็นดิเข็น
อ๋อไอพี่ไอพี่เป็น คนลากให้เว้ย เนี่ยพี่ลากเขาฟัง
โอเคสมมติถึงแล้ว สมมติถึงแล้วไปหาซื้อของกินเข้าบ้าน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้โหทำไมตรงนี้คนพลุกพล่านจังวะ
ไม่มีเอ้ยนี่ไง แสง
ฆาตกรรมเขาเลยเหรอฆ่าเขาเลยเหรอโอ้ยฆ่าฆ่าเอา
เฮ้ยนี่ นี่ไงนี่ไงกับข้าวที่ซื้อกับข้าวเรา
ทำร้าย ปล้นทรัพย์
ที่ซื้อกับข้าวอะไรมันเป็นห้องนอนจะสาว
ปล้นทรัพย์ฟางปล้นทรัพย์ ลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์
พอเถอะ
ทำมันทุกอย่างเลยชั่วร้ายมาก
ฉันเหนื่อยกับแกมากนะ นี่นี่ไอ้บ้านนี้สวยเอาบ้านนี้กัน
เอาบ้านนี้เลยเหรอมันใช่บ้านเหรอเนี่ยเอามันเป็นบ้านจริงด้วย
โอ้ยมีโถส้วมด้วย
เออบ้านนี้มีห้องน้ำก็แย่โอ้ยมีมีตัวคนตรงนี้ด้วยบ้าง
ใช่เพิ่งกินเพิ่งเห็นแล้วเมื่อกี้ก็มี
อ้าวพี่เพิ่งเห็นนะพี่เพิ่งเคยเล่นละเออ
อุ้ยมีห้องทำอาหารที่เปิดไฟจุดแก๊สไว้อยู่
เอา
เราไปนอนกัน
นอนไหนเนี่ย
ที่นอน
เปิดแก๊สรู้ไหมแก๊สมันแพงเนี่ยอุ้ยไม่ดีเลยไม่ดีเลย
นอนที่นอน ไอ้นอน
จมดินฮะ
เรื่องจริงจมดินและทั้งตัว
เยี่ยมเลย
อ้วกจริง ฉันรู้สึกปวดขี้
ก็ไปเข้าห้องน้ำสิเจ๊
ฉันปวดในชีวิตจริง
อ้าวเยี่ยม
<laughs> ไม่ค่อยไปค่อยไปขี้
งั้นพี่ไปเดินเล่นในแบบรอแล้วกันนะ
ไม่ต้องขาดปวดละ
เอา โอ้ยฟางนอกบ้านมีไฟด้วยอ่ะโอ้
ที่ ฮะ
นอกบ้านมีไฟด้วย
ไหนอะ ตรงไหนอะ
เนี่ยฟางออกมาจากบ้านดิ เอามีคนบุกบ้านเราฟาง
เนี่ยแต่ แบง
ตีมันฟาดมันฟาดมันเอื้อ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 
อุ้ยอีกกระเทย ดีใจเกเร
อ่าพี่ขี้เกียจไปอ่านแชทมันดูไร้สาระอย่างเงี้ยไม่รู้ เนี่ยฟางมานั่งนี่ดิ
ไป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 ที่อื่นไปที่อื่น หนูพิมพ์คำว่าออกไป เนี่ยบอกอ๋อนี่ ตามมาอีกแล้ว
แล้วลอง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 คุยเอาอะไรอีกสแลนนี่มันมาจากไหนเนี่ยเอาช่างมันเถอะ
ช่วยด้วยมันตามฉันมา
พี่พี่ก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว
ไฮ สไลด์
ฟังฟังลองฟังลอง
ไปเล่นแบบ
roleplay ดิ roleplay ดิ roleplay เป็นปะ
โอเป็นทำไม
คุยอะไรก็ได้อะที่มันเป็นแบบเออค่อนข้างมีสาระ หรือเปล่า
ไฮ
ฟังพิมพ์ไทยได้ปะ
ตักตัก พี่ลุงกินขำอะไร
ไม่รู้ พี่ขำฟัง
พี่ลุงกินมาเล่นแบบข้ามกระโดดกัน
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปซื่อๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
จริง
ห้ามจะกระโดด
เดี๋ยวนะฟังฟังคิดจะออกเองฟังออกอย่างนี้เลยนะ
เออก็กดเหมือนเดิมนั่นแหละ
เยี่ยมเลยฟาดเขาได้ไหมเนี่ยอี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 ไม่น่าได้
ยี่ยี่ กะละกะละกะ
เฮ้ยพี่เจอมิกุด้วย
ฮะ
มิกุมันชื่อมิโกะหรือมิกุไม่รู้ฟาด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 
ตอนนี้พี่กุ้งกิ้งออกมายัง
ยังเลยพี่กำลัง ดูอีกนิดนึงพี่ขอดูอีกนิดนึง
แล้วก็วางไปครึ่งชั่วโมง
เอ้ยไม่ถึงหรอก
หรือว่าถึง ผ่านไปห้านาที
อะไรเมื่อกี้พี่ฟางเล่นกับพี่แค่ห้านาทีเอง
สิบนาที แปดปี
โอ้ยเอาเอาให้เอาให้พี่อยู่ในเกมนี้แปดปีเลยโอเคจัดไป
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนั้นมันติดลิขสิทธิ์
โอ้ยมีชานมไข่มุกด้วยโอ้โหไม่ฟังไม่ดูให้ทั่วแมปเนี่ย
ตอนนี้มันกำลังติดลิขสิทธิ์
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราไปทำเกมเขาพัง
บ้า เอ้าฟางกลับเข้ามาทำไมเนี่ย
สบาย พี่กิ้งมาทำอะไรตรงนี้
พี่ก็ไม่รู้ เห็นพี่ไหม
เอ้ยหนูเอาแนวนอนไม่ได้ช่วยด้วย
ตลกอ่ะ
พี่กิ้งมา ไปอะไรของเจ้าไปกินชานมไข่มุกกัน
นี่ไงพี่เดี๋ยวพี่พาไปอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ไหนวะ
เอ้ย
อ๋อนี่นี่นี่
ชานมไข่สมุก พี่กิ้งเคยเล่นแบบนั้นป้าคิดชื่อไม่ออกอะ
อ๋อคิดชื่อไม่ออก พี่ไม่เคยเห็นแบบคิดชื่อไม่ออกบ้าง บูลลี่มาก
ไอ แมปซ้อมหยุด
อ่ะมันมีด้วยเหรอ
ไปได้หาเล่นแมปอื่นกันมุ้ย
แบบอะไรอ่ะโว้มีเวทีเอ้ยฟ้างลองไปเล่นเครื่องเล่นก่อนไหมอ่ะ
อะไรนะ
เครื่องเล่นข้างหลังเนี่ย
อ้าวหนูหนูเผยออกเกมมาเร็วโอ้ my god
โอ้โหฟางไวแท้ละ โอ้เครื่องฉายหนังนี่ว่าโอ้ยอย่างเจ๋ง
หาเกม เออเดี๋ยวหาเกมให้เจ๊เจ๊เจ๊กิงเล่นก่อน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เกมอะไรฮะ
เนี่ยไอแมปใหม่อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในด้วยเอาไม่ใช่เครื่องฉายหนังไอ้บ้ามองผิด พี่มองตอนกลางคืนแล้วอย่างเพี้ยนอะ อะไรเนี่ยโลลิ พี่เจอโลลิด้วย
โอเคพี่กุ้งกิ้งหนูเข้ามาแล้วพี่กุ้งกิ้งก็เข้าตามมาได้เลย
เกมอะไรอ่ะ
ฮักกะฮักกะ มองครัวอะไร หนูไม่ได้ด่าพี่กุ้งกิ้งนะ
เอ้ยไม่พูดแรงจังเลยอ่ะ
อะไรหนูหนูอันนี้มันมีคนเขียนคำว่ามองควยเลย
โอ้ยเขาหยาบคายป้าอย่าไปพิมพ์คำหยาบนะเดี๋ยวโดนแบนนะเว้ย
ตองกลับมาก่อนพี่กลัว
เข้าใจเปล่า
พี่ไม่กล้าอะ
อ่าเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ
มันมี
<laughs>